สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันย์แล้วก็มังกร ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนหลังกัน ก็ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนโสด Energy ของคุณในช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยสดใสเลย ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยเพิ่งจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่สร้างความทุกข์มากกว่าความสุขให้กับคุณนะคะ มันเป็นรูปแบบความสัมพันธ์ที่มีความ toxic แล้วก็ manipulative มากๆเลย เรามองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันได้ทำให้คุณเสียความเคารพในตัวเองไปเลยก็ว่าได้เนาะ คุณกลายเป็นคนที่กลัวที่จะต้องตัดสินใจอะไรด้วยตัวของคุณเอง หรือกลัวที่จะทำอะไรผิดพลาดมาถึงในปัจจุบัน สาเหตุที่คุณรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเวลาที่มีอะไรเกิดขึ้น คุณมักจะลงเอยด้วยเป็นฝ่ายที่ต้องขอโทษ หรือว่าเป็นฝ่ายที่จะต้องยอมรับผิดอยู่เสมอ คนเก่าของคุณเนี่ยเขามักจะมีวิธีการพูดที่บอกว่าเขาอะไม่ได้ผิดนะ คุณต่างหากที่เป็นตัวต้นเหตุ หรือว่าคุณนั่นแหละที่เป็นคนผิด สิ่งที่คุณเจอมาผ่านจากการกระทำหรือว่าคำพูดของคนเก่า มันหล่อหลอมที่จะทำให้คุณเนี่ยเริ่มจะเชื่อไปแล้วจริงๆว่าตัวเองไม่มีค่า ด้วยความที่ความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีความ toxic เป็นสารตั้งต้น ต่อให้คุณจะยอมทนอยู่ต่อไปในความสัมพันธ์ มันก็ไม่ได้ทำให้ความรักของคุณสามารถเดินหน้าต่อไปได้เนาะ ท้ายที่สุดแล้วอะอะไรที่มัน toxic ก็ต้องมีการถูกจัดการ การจบลงของความสัมพันธ์ครั้งนี้มันทำให้คุณเสียใจหนักมากเลยนะคะ เพราะว่าคุณเองก็คาดหวังเอาไว้เยอะมากๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ถึงจะเสียใจความรักครั้งนี้มันก็ได้สอนอะไรหลายๆอย่างกับคุณนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเลือกคนที่จะมาเป็นแฟนหรือว่าคนรัก การจบลงของความรักครั้งนี้เนี่ยมันทำให้คุณได้มองเห็นความจริงหลายๆอย่างที่คุณเคยมองข้ามมาโดยตลอด ยกตัวอย่างนะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่คนเก่าของคุณเขาไม่พอใจหรือโกรธคุณ เขามักจะทำลายข้าวของหรือว่าเอาคำพูดแย่ๆมาขู่คุณ ในตอนที่คบกันคุณก็มองว่าเออมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแปลก คนคบกันก็ต้องมีการกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นเรื่องปกติ แล้วคนเก่าของเขา เอ่อ คนเก่าของเราเนี่ยเขาก็เป็นคนที่อารมณ์ร้อนอยู่แล้ว ให้เขาลงกับสิ่งของหรือว่าใช้คำพูดดีกว่าให้เขาอะมาทำร้ายเรา แต่พอคุณได้มองย้อนกลับไปในวันนี้อีกครั้งหนึ่งอะ มันก็ทำให้คุณเห็นถึงความโชคดีของตัวเองนะคะ ที่สามารถหลุดพ้นจากความใจร้ายของคนเก่ามาได้ เรามองว่าในช่วงสองอาทิตย์นี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้กลับมาอยู่กับตัวเองเยอะมากขึ้น ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราอยากจะทำ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ มันคือการที่เราอ่ะจะได้กลับมารักตัวเองค่ะ คือต้องบอกก่อนนะว่าคนทุกคนน่ะรักตัวเองด้วยกันทั้งนั้นแหละ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณน่ะ มันก็คือการที่ต่อจากเนี้ยคุณจะเลือกแต่สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแล้ว คุณจะไม่เอาตัวเองไปทนทุกข์ทรมานกับสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์อีกต่อไป คุณจะได้ค้นพบกับสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆในเรื่องของความรัก และพอคุณได้หันกลับมารักตัวเอง energy ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะที่มันจะไป attract เอาคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ จากไพ่แล้วในเร็วๆนี้คุณกำลังจะได้เจอกับคนที่ดีมากๆคนหนึ่งเลยนะคะ การเจอกันระหว่างคุณกับเขาอ่ะสามารถเกิดขึ้นได้ผ่านจากการเดินทางจาก connection ในชีวิตที่มีร่วมกันที่ชักจูงทำให้คุณสองคนได้มาทำความรู้จักกัน คนที่เราพูดถึงเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตสูงมาก ทั้งในเรื่องการงานและการเงิน เขาสามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการหรือมีตำแหน่งสูงๆที่เป็นที่รู้จักของคนโดยทั่วไปได้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาดูเหมือนจะมีแกลบเรื่องของอายุเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้คนคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณได้นะคะ หรือเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่ต้องมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลาก็ได้เหมือนกัน คนคนนี้นะคะ การเข้ามาของเขาเนี่ยมันจะเปลี่ยนโลกของคุณไปตลอดกาลเลยนะ เขาจะ treat คุณดีมากๆ ดีขนาดที่ว่าคุณเนี่ยสามารถเอามาเปรียบเทียบกับคนในอดีตของคุณได้แบบชัดเจนมากๆเลยอะว่าความรักที่ดีมันควรที่จะเป็นในรูปแบบไหน คนคนนี้นะคะ เขาจะทำให้คุณสามารถรู้สึกได้นะว่าคุณเนี่ยเป็นคนพิเศษสำหรับเขา ผ่านจากการกระทำเล็กๆน้อยๆของเขาอะอย่างเช่น ไม่ว่าคุณจะพูดเรื่องอะไรก็ตามแต่ เขาก็พร้อมที่จะรับฟังคุณ ไม่มีอะไรที่มันดูไร้สาระ ต่อให้บางทีเป็นเรื่องที่เขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพูดทั้งหมดนะ เขาก็จะพยายามไปศึกษามาเพื่อที่จะมาคุยกับเราอะ nature ของคนคนนี้นะคะ เขาเนี่ยเป็นคนที่เงียบนะ มักจะเป็นคนที่สังเกตการณ์มากกว่าที่จะเป็นผู้พูด เขาชอบที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่ไม่เคยหยุดในการพัฒนาตัวเอง เป็นคนที่มี passion ในเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่นมากๆนะคะ เขาอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกใบนี้มันมันดูน่าอยู่มากขึ้น mindset ของเขาอ่ะเป็นคนที่มีพลังบวกสูงมากๆ แล้วด้วย mindset ที่เขามีอ่ะมันจะทำให้คุณเปิดใจยอมรับเขาได้ง่ายกว่าที่คุณคิดนะ มันเป็นอารมณ์ที่คุณทั้งคู่อ่ะได้มาเจอกันแล้วได้ทำความรู้จักกันแบบเพื่อนพี่น้อง แต่ว่าพอได้คุยกันไปเรื่อยๆอ่ะ mindset ของเขามันทำให้คุณรู้สึกดีกับเขา จนคุณเปิดใจยอมรับให้เขาเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้เนี่ยมันมีโอกาสสูงนะที่จะได้ไปต่อกัน เพราะ energy ของคุณสองคนมันเข้ากัน มันเติมเต็มกันมากๆเลย แล้วถ้าได้ไปต่อมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวคุณมากๆ เพราะคนรอบข้างเอง เขาก็ดูจะ support คุณสองคนนะคะ แถม คนคนนี้เขาจะแสดงความชัดเจนให้คุณเห็นเลยนะ ว่าถ้าเราสองคนไปต่อกันอ่ะเขามองอนาคตระหว่างคุณทั้งคู่เอาไว้ยังไงบ้างนะคะ มันจะไม่มีคำถามที่เกิดขึ้นกับคุณเลยว่า ความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีอนาคตในรูปแบบไหน เพราะคนคนนี้เขาจะแสดงความชัดเจน เขาจะบอกเลยว่าเขาอะต้องการให้ความสัมพันธ์มันเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ แล้วคุณล่ะมองยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่มีคำถามที่ค้างคาใจสำหรับคุณเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมเนาะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ cleansing นะคะ คุณเนี่ยจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันเคยทำให้คุณเสียใจ มันได้ผ่านออกไปจากชีวิตของคุณแล้ว ต่อไปนี้จะมีแต่สิ่งดีๆ แล้วก็คนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ Pay attention to the red flag นะคะ หลังจากที่คุณเนี่ยได้เจอความสัมพันธ์ที่ toxic มากๆมา มันก็ทำให้คุณไม่ใช่คนที่เป็นคนเดิมอีกต่อไปอะนะคะ จากเดิมที่คุณไม่ใช่คนที่ขี้ระแวง คุณก็กลายมาเป็นคนขี้ระแวง ต้องเช็คโทรศัพท์ ต้องแบบว่าเช็คทุกอย่าง กลายเป็นคนที่ คุณไม่กล้าที่จะเชื่อใจใครง่ายๆอีกต่อไปแล้วอะจากความสัมพันธ์ครั้งเก่านะคะ Playfulness แต่อีกไม่นานนะคะ ความรักที่จะดึงความเป็นเด็กน้อยในตัวคุณออกมาเนี่ย มันกำลังจะเข้ามาแล้ว ความรักครั้งนี้นะคะ จะเป็นความรักที่ทำให้คุณกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองได้แบบเต็มที่ เป็นความรักที่ทำให้คุณกลับมารักตัวเองไปพร้อมๆกับการรักคนอื่นในเวลาเดียวกัน Passion คนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย เขาจะมี passion มีความเสน่หาในตัวคุณแบบที่ไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นแอบแฝงนะ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ให้คุณเห็นนะคะ ว่าการกระทำแล้วก็การแสดงออกของเขาอ่ะ มันมาจากความจริงใจที่เขามีให้คุณจริงๆ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์ของคนโสด เดี๋ยวเราขอไปต่อนะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีคนคุยกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ในช่วงนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนคุยเนี่ย มันจะดีต่อใจมากๆเลยนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่จะรู้สึกตรงกันว่าเราอะตกหลุมรักในตัวอีกฝ่ายมากขึ้นในแต่ละวันที่ได้รู้จักกัน เวลาที่คุณสองคนได้คุยหรือใช้เวลาด้วยกันมันจะเป็น quality time อะค่ะ คือมันจะมี energy ดีๆ มีแต่พลังบวกอยู่เสมอ เลยทำให้คุณอะรอคอยที่จะได้เจอว่า เฮ้ย เมื่อไหร่เราจะได้คุยหรือว่าเราจะได้เจอกัน Nature ของคนคุยของคุณนะคะ เขาเป็นคนที่พร้อมไปในทุกๆเรื่องเลยนะ คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือการเงิน คนคนนี้เขาก็มีความสมบูรณ์ในตัวเองมากๆ เขามีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวสูง มีภาวะความเป็นผู้นำในตัว ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไร เขาก็สามารถที่จะ handle ปัญหาได้แบบมีสติเอามากๆ เลยทำให้เป็นคนที่มีแต่คนให้ความเคารพรัก มีคนรักเขาเยอะ เขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญในเรื่องของครอบครัวมากๆเลย เป็นคนรักครอบครัวใส่ใจในทุกๆ details ของคุณพ่อคุณแม่หรือพี่น้องเขาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญอะไร คนคนนี้สามารถจำได้หมด เขาเป็นคนที่ใจดี ใจกว้าง พร้อมที่จะช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน และที่สำคัญที่สุดเลยอ่ะ คือคนคนนี้เขาเป็นคนที่ไม่ชอบเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวของตัวเองให้คนอื่นได้รับรู้ เป็นคนที่มีความ private สูงมากๆ ถ้าไม่ได้สนิทกันจริงๆ ก็จะไม่รู้เลยว่าเขาอะทำอะไรบ้างในแต่ละวัน เพราะเขาไม่ได้มาลงโซเชียลบ่อยๆ บางคนคือไม่มีบัญชีโซเชียลอะไรเลยนะคะ ในตอนนี้เรามองว่าตัวคนคุยของคุณเขาใส่ความพยายามในความสัมพันธ์กับคุณมากๆเลยนะคะ เขาทุ่มเทกับการดูแลความรู้สึกของคุณ เขาอยากที่จะเป็นคนที่เป็น safe zone ให้กับคุณได้ คุณอาจจะเคยเล่าให้เขาฟังถึงความรักในอดีตที่คุณเคยเจอมา แล้วคุณเคยบอกเขาว่าคุณเนี่ยรู้สึก insecure รู้สึกหวาดระแวงในตัวคนรักมากๆ เพราะการกระทำ action แบบไหน ตรงนี้เนี่ยแหละที่ทำให้เขาพยายามปรับตัวเข้าหาคุณ พยายามที่จะทำความเข้าใจในความเป็นคุณ ถึงแม้ว่าวันนี้เขาอาจจะยังไม่ได้เข้าใจคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกเหนื่อยหรือว่าหมด passion กับคุณเลยนะคะ ในทางกลับกันนะ สิ่งสิ่งนี้มันทำให้คนคนนี้เขามีเป้าหมายอยากที่จะทำให้คุณรู้สึก secure ในความสัมพันธ์กับเขานะคะ เขาเลยพยายามที่จะสื่อสารกับคุณอย่างตรงไปตรงมามากๆ พยายามมีการรายงานบอกให้คุณรู้อยู่ตลอดว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนกับใคร หรือถ้าเขายุ่ง เขาก็จะบอกให้คุณรู้เลยว่าเนี่ยเธอเราอาจจะหายไป สองสาม วันนะ เพราะเรามีเรื่องให้ต้องไปจัดการ แต่ว่าถ้าเธอมีปัญหาอะไรเธอบอกเราได้ตลอดเลยนะ โทรมาเลย เราพร้อมที่จะรับสาย คือเขาจะบอกคุณน่ะ เขาจะไม่มานั่งปล่อยให้คุณตั้งคำถามกับตัวเองว่าเขาหายไปไหน เขาไปอยู่กับใคร หรือเขาทำอะไรอยู่ลับหลังเราหรือเปล่า คนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกได้เลยว่าคุณสามารถที่จะ นอนหลับได้ในแต่ละวันน่ะ สามารถที่จะรู้สึกสงบจิตสงบใจได้นะคะ ดูจากไพ่แล้วอะมันมีความแตกต่างระหว่างคุณทั้งคู่ด้วยนะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือด้านอายุที่เรามองว่าตัวคนคุยของคุณเนี่ยมีอายุมากกว่าคุณ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของระยะห่างที่ตัวคนคุยของคุณเนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนา หรือเป็นคนที่ต้องมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลาก็ได้เหมือนกัน เรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่เนี่ยมันกำลังจะมีการพัฒนาไปในจุดที่มีความจริงจังกันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะด้วยความที่คุณทั้งคู่อินกับความสัมพันธ์ตรงนี้อ่ะมันเลยทำให้คุณและเขาเสพติดการมีอยู่ของกันและกันมากๆ จนเริ่มที่จะวางเอาอีกฝ่ายมาใส่ไว้ในอนาคตของตัวเอง เช่นถ้าถามว่าอีกหกเดือนข้างหน้า ถ้าคุณจะต้องไปเที่ยวคาเฟ่ใหม่คนที่คุณจะเอาไปด้วยคือใคร มันก็เป็นคำตอบที่คุณสามารถตอบได้แบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยว่า ก็ต้องไปกับคนคุยของคุณคนนี้สิ มันจะเป็นคนอื่นไปได้ยังไงอะ เพราะว่ามีแต่คนคนนี้ที่อยู่ในความคิดของคุณนะคะ ถ้าคุณถามเขาคำถามแบบเดียวกัน คุณก็จะได้คำตอบแบบเดียวกัน ก็คือก็ต้องเป็นคุณสิ ก็ในเมื่อเขาคบอยู่กับคุณแค่คนเดียวอะ จะให้ไปคนอื่นได้ไง ใช่ไหม เอ่อ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Enthusiasm ความรักที่คุณกำลังเจออยู่เนี่ย มันเป็นความรักที่ทั้งสองฝ่ายมีความ active ในความสัมพันธ์ด้วยกันทั้งคู่นะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวของคุณเองก็มีความชัดเจนในความรู้สึกนะคะ ว่ามันมีการให้แล้วก็มีการรับที่เท่าเทียมกัน Forgiving and learning คนคุยของคุณเนี่ย เขามอบความรักให้คุณแบบเหลือล้นเลยนะ ไม่ว่าคุณจะทำผิดพลาดอะไรไปในชีวิต คนคนนี้เขาก็พร้อมที่จะให้อภัยแล้วก็จับมือคุณเดินหน้าต่อไปนะคะ เขาไม่เคยคิดจะทิ้งคุณไว้ข้างหลัง ไม่เคยทำให้คุณเนี่ยต้องรู้สึกว่าคุณต้องนั่งทุกข์ใจคนเดียวอะ Chemistry เคมีระหว่างคุณกับคนคุยเนี่ยมันพุ่งแรงมากๆเลยนะ คุณทั้งคู่ดึงดูดกันและกันเอาไว้จนไม่เหลือที่ว่างให้คนอื่นแล้ว ต่อให้จะมีคนที่หน้าตาดีกว่าหรือมีโปรไฟล์ที่สูงกว่า ก็ไม่ได้ทำให้คุณและเขาไขว้เขวเลย Children ในตอนนี้นะคะ ตัวคนคุยของคุณเนี่ยเขาอยากมีลูกอยากสร้างครอบครัวแล้วนะ เขารู้สึกว่าเขาพร้อมมากๆ ไม่ว่าจะด้วยฐานะหรือว่าด้วยอะไรก็ตามแต่ คือเขารู้สึกว่าเขาอะพร้อมในการที่จะดูแลใครสักคนแบบจริงจังแล้ว แล้วยิ่งมาเจอกับคุณน่ะ คุณก็ทำให้เขารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราสองคนเป็นครอบครัวเดียวกัน คุณก็คงเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีที่สุดในโลกแน่ๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับคนที่มีคนคุย เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะ สำหรับความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่กัน สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในช่วงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าดีมาก เรามองว่าพื้นฐานตัวคุณเองก็ไม่ได้เติบโตมากับครอบครัวที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา หรือถึงอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาก็จริงนะ มันก็ไม่ได้มีความอบอุ่นมากนักนะคะ โดยเฉพาะในเคสที่มีพี่มีน้อง เพราะคุณสามารถสัมผัสได้ว่าคนในครอบครัวเนี่ยเขามีความลำเอียง เขาไม่ได้ทวีตคุณกับพี่กับน้องของคุณแบบเท่าเทียมกัน มันเลยทำให้คุณ เป็นคนที่ค่อนข้างโหยหาความรักนะ ต่อให้ภายนอกคุณจะดูเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆก็ตาม แต่ในใจลึกๆอะคุณปรารถนาอยากที่จะได้ความรักที่เป็นของคุณแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพอคุณได้มาเจอกันกับคนรัก เขาก็เป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มรอยโหว่ในหัวใจของคุณนะคะ คนรักของคุณเนี่ย เขาทำให้คุณกลายมาเป็นคนที่ยิ้มได้มากขึ้น มีความสุขมากขึ้น มันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกได้ถึงความรักความอบอุ่นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนก็ตาม และสิ่งที่ทำให้คุณแฮปปี้มากที่สุดเลยก็คือการที่คนรักเนี่ยเขาพร้อมที่จะมอบความรักมอบเวลาให้กับคุณ โดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องร้องขอจากเขา คนรักของคุณเนี่ยเขาเป็นเหมือน safe zone ของคุณเลยนะคะ เป็นคนที่คุณรู้สึกเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจมากที่สุด ในบางคนเนี่ยคือคุณไว้ใจเขามากกว่าคนในครอบครัวของตัวเองด้วยอะ คนรักของคุณนะคะ คนคนนี้เขามีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวสูงเนาะ มีเหตุผลใจเย็น ไม่ใช่คนใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา ความสงบในตัวเขาอ่ะ มันทำให้คุณรู้สึกสีเขียว ในด้านความรักนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่โรแมนติกมากๆ เขามักจะแสดงความรักของเขาให้คุณรู้ผ่านจากการกระทำ เช่น ชอบที่จะทำเซอร์ไพรส์ให้คุณด้วยการซื้อของที่คุณชอบ พาคุณออกไปทานข้าวข้างนอกร้านที่คุณชอบ หรือว่าพาคุณไปเที่ยวอยู่ด้วยกันบ่อยๆ ด้วยความที่ความสัมพันธ์ตรงนี้มันดีมากอยู่แล้ว ถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงานกัน เรามองว่าความสัมพันธ์มันจะมีความจริงจังกันมากขึ้นนะคะ คือมันจะเริ่มมีการพูดคุยกันละถึงอนาคตข้างหน้า ในบางเคสนะคะเอ่อถ้าคุณเริ่มมีการเกริ่นๆเรื่องการแต่งงานกันมาก่อนหน้านี้แล้ว มีโอกาสสูงมากๆเลยว่าในช่วงนี้คุณจะได้เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายหนึ่ง เพื่อที่จะมีการเจรจาสู่ขอกันเกิดขึ้น แล้วมันจะเป็นโมเมนต์ที่ทำให้คุณรู้สึกได้อะว่าคุณกำลังถูกโอบกอดไปด้วยความสุข ความรัก ความอบอุ่นนะคะ มันเป็นความอิ่มใจ ความตื้นตันใจ เพราะจากไพ่แล้วอะคุณจะได้รับการต้อนรับที่ดีมากๆจากครอบครัวของคนรัก และคนรักเองก็จะได้รับการต้อนรับที่ดีมากๆจากครอบครัว แล้วก็ เอ่อ คนรอบข้างของคุณนะคะ สำหรับคนที่มีการแต่งงานกันแล้ว ถ้าคุณกำลังแพลนอยากที่จะมีน้องในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณสมหวังนะคะ เพราะจากไพ่แล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของการจบไลฟ์สไตล์แบบหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ในอีกไลฟ์สไตล์อีกแบบ และการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันจะทำให้ชีวิตครอบครัวของคุณมีความสุขมากขึ้น คุณและคนรักจะรู้สึกได้ว่าถูกเติมเต็มกับหน้าที่ที่จะต้องดูแลอีกหนึ่งชีวิตหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะว่าไพ่เนี่ยมีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ gratitude เคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณและคนรักสามารถรักกันมาได้แบบที่ไม่ค่อยมีเรื่องให้ต้องทะเลาะกัน เป็นเพราะคุณสองคน appreciate หรือว่ารู้สึกขอบคุณในสิ่งที่อีกฝ่ายเนี่ยทำให้อยู่เสมอ มันเลยไม่มีใครในความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าพยายามอยู่ฝ่ายเดียว และยิ่งเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำสิ่งดีๆให้คนรักแล้วเขาขอบคุณเราอ่ะ มันยิ่งทำให้เรามีกำลังใจในการทำสิ่งดีๆให้เขาต่อไป Trust คุณไม่ใช่คนที่จะเชื่อใจใครง่ายๆเนาะ บทเรียนที่ผ่านมาเนี่ยมันสอนให้คุณรู้ว่าต่อให้เป็นสายเลือดเดียวกันก็ยังหักหลังกันได้ แต่กับคนรักของคุณ เขาได้พิสูจน์ให้คุณเห็นแล้วว่าเขารักและหวังดีกับคุณจริงๆ มันเลยยอมให้คุณเนี่ย เชื่อใจเขามากกว่าใครหลายๆคนนะคะ Release your ex คุณได้รับพลังงานบวกจากคนรักของคุณมาเยอะมากเลยนะ จากเมื่อก่อนที่คุณยังแค้นหรือยังผูกใจเจ็บกับคนเก่าๆในอดีตที่จบกันไปแล้ว แต่พอเวลาคนรักของคุณเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย เขาเปลี่ยนให้คุณกลายเป็นคนที่ปล่อยวางมากขึ้น คุณอาจจะไม่สามารถลืมสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นได้ก็จริง แต่อย่างน้อยอ่ะ คุณก็ไม่รู้สึกว่าสนใจเรื่องราวของคนเก่าๆของคุณอีกต่อไป ต่างคนต่างอยู่ เพราะตอนนี้คุณก็มีความสุขกับชีวิตของคุณไปแล้วนะคะ Codependency ด้วยความที่คุณกับคนรักอยู่ด้วยกันมาโดยตลอด มันทำให้คุณสองคนเสพติดกันและกันเนาะ คุณรู้สึกว่าไม่สามารถอยู่ห่างกันได้นาน เพราะต่างฝ่ายต่างก็เป็นบ้านให้กันนะคะ เนี่ยดูสิ มันมีความเสพติด มันมีความรู้สึกว่าอยากที่จะเข้าใกล้กันอยู่ตลอด อยากที่จะคุยกันอยู่ตลอดเลยนะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับคนที่มีคู่ ยังไงก็แล้วแต่การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ทุกคนมีสติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe Channel BOBBI'S TAROT ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ